อ๋อ แล้วแล้ว ตอนเราชื่อไปแล้ว
ได้ครับพี่
อะเดี๋ยวนี้มันไม่เอาแล้วเหรอหรือยังไง
ไม่ไม่เอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนแล้วหรือยังไง
นี่ไง
ไงคือ
งอนเหรองอนเหรอ
ไม่มีผมผมไม่มีงอนคุณอยู่แล้วแต่คุณแค่ลืมเพื่อน่กันแล้วเดี๋ยวนี้
นี
งอนเขาเหรอครับหืม
อืมไม่ต้องมาคอนงอนเขาหรอกครับมึงไปซื้อหัวใจไก่ให้ให้ของมึงเถอะ
ฮัลโหล โหล โหล
อะไรปะคุยอะไรกันเนี่ย
โหล โทรศัพท์เข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
มาแล้ว
โทรศัพท์เข้า
เอาละ เหรอ
ไอสัตว์เดี๋ยวนี้ไม่รับโทรศัพท์อ่ะหรือยังไง
ไม่
มันเป็นอะไร
ไม่ใช่ไม่ โทรศัพท์มันอยู่ลึกอะดิ
ทำไมถ้าผมไม่แบบว่าผมต้องแบบเอ้ยขอขอขอกดบัตรคิวหน่อยครับอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่มือมามือมาว่าไง
ยังไง เกี่ยวมาตอแหลว่ามึงเหม่อ
ไงครับ กูมือจริง อะไรนะ
ไหน
อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ
ส่งไอจีพีเอสมาดิ
โอเค
จกได้แล้วมั้งแคปปะ
ปะ
ไป
พี่ไปจบแคปกันเร็ว
ทำไมอ่ะ เราขับอะไรเนี่ย ฮะเราขับอะไร
ขำเฉย พ่อมาพ่อกูมาแล้ว <laughs> กูจบแคปดีกว่า พี่เขาเป็นแบบนี้ ยังไม่ได้เลย
ดาวอ่ะ ว่าแต่นี่รอดเหมือตอนเราเหมือซ่อมไฟไหม ตรงใกล้ๆอ่ะ
ซ่อมเสาหน้าละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหาไอ้จอนแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ๋อ แล้วแล้ว
พี่พี่จอนกระเป๋านะครับ
กระเป๋าเก้าสองศูนย์ครับ ตอนเราเชื่อไปแล้ว
ได้ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่เอาแล้วเหรอหรือยังไง
ไม่ไม่เอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนแล้วหรือยังไง
นี่ไง
ไงคือ
งอนหนองอนหนอ
ไม่มีผมผมไม่มีงอนคุณอยู่แล้วแต่คุณแค่ลืมเพื่อน่กันแล้วเดี๋ยวนี้
นี
งอนเขาเหรอครับหืม
อืมไม่ต้องมาคอนงอนเขาหรอกครับมึงไปซื้อหัวใจไก่ให้ให้ของมึงเหอะ
ไหน มาดิ รถรถ
อะไรนะ
ไปอยู่แลนด์เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึง
หัวใจไก่หรือยังไง คือแบบพวกกูมันหัวใจลูกผู้ชายไม่ใช่หัวใจไก่มั้งหัวใจไก่อะไรนะ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวนี้แบบเข้าเมืองมาปกตินี่หาอะไรทำกันแบบชวนพงชวนเพื่อนหาอะไรทำเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดยุคแล้ว
หมดยุคอะไร
เนาะหมดยุคแล้ว ต้องกอดไม่ต้องกอดหรอก ถ้าคุณกอดแล้วคุณอยากกอดคนในรถมากกว่าคุณไม่ต้องกอดเพื่อนหรอกจริง นี่กว่าผมจะเจอตัวคุณได้นี่ผมต้องถ่อมาแลนเขียวแล้วเนี่ยบ้านเบิร์นไม่อยู่แล้ว
อยู่เข้าบ้านตลอด
ดูดิ บ้านไม่ไม่อยู่บ้านอะ บ้านแก๊งก็มีแต่มาอยู่แลน ก็แปลก
ไม่ไงทำตัวให้ชินตอนถ้าเราไม่มีบ้านแล้วทำไงอะ
ก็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 โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ปกติปกติอยู่ปกติเราอยู่แลนเขียวมึงก็ไม่อยู่ พอมีบ้านมึงก็มาอยู่แลนเขียวก็แปลกๆเหมือนกัน ไอ้เขียวไม่ว่านี่เห็นได้ข่าวอยู่แลนฟ้าด้วยนี่ ไหม ไปอยู่แลนฟ้าด้วยเหรอ
ก็ไปทำงานนะดี
อ๋อไปทำงานไม่ได้ว่าอะไรไปทำถ้าไปทำงานก็ไม่ได้ว่าอะไรเห็นมีความสุขดีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แต่อย่าลืมนะช่วงนี้เพื่อนเรา มีลงมีเรื่องก็เออก็ก็ก็วนๆมาดูบ้างเพื่อนบ้างบ้านแกงบ้าง ไม่ใช่มองแต่เหยื่อตกปลา เห็นปะ
ทำงานหาตังค์ไง
ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าตามงานหาตังค์ไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อันนี้จ่ายเงินแก๊งอีกนี่แสนหนึ่ง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เห็นได้ข่าวว่าอยู่ในเมืองทุกวันแต่กูเจอมึงน้อยมากเนี่ยเนี่ยเจอครั้งแรกในรอบสี่ห้าวันเลยมั้งเนี่ย
นี่ไง กูอยู่มึงแล้วนี่ไง
ใช่ก็นี่ไงกูเจอมึงครั้งแรกในรอบสี่ห้าวันแต่มึงอยู่ในประเทศวันละเกือบยี่สิบชั่วโมง
เวอร์ไปป่ะเนี่ยเวอร์แล้วเนี่ย
กูเจอมึงเนี่ย เฮ้ยโถรู้อยู่
รู้อยู่
รู้อยู่
รู้อยู่อะไรวะ
อะไรวะ
อันนี้รถพี่ช้างนี่
อะไรพวกนายสบายใจวะ
อ่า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 
ไอ้อะไร
รู้จักยังเนี่ยรู้จักยังเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้อยู่แล้วคุณคุณไม่เคยมาแนะนำอยู่แล้วคุณ คนอื่นอาจจะรู้ผมไม่รู้ดิ
นี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ได้หัวใจไก่ไปกี่ตัวแล้วกี่อันแล้วเนี่ย
อ๋อ
หัวใจไก่อะไรไม่มี
เอาไม่มีหรอนึกว่าแบบว่าหิวไหมอย่าไปซื้อหัวใจไก่มาให้ ก็คิดว่าเป็นแบบนั้น ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อโคอี้ครับ
นี่เห็นไหม
มีแกงไหมครับมีแกงไหม
มีครับ
ตลอดแกงว่างไหมครับ
อยู่มาเจนต้าดิ
สวับไหมสักคนหนึ่งเอาผู้ชายไปสักคนหนึ่งไหม
<laughs> เขาน่าจะไม่รับอะดิ
แล้วแวบทำไมอ่ะ
ไม่รับผม เราก็เห็นเอออยากอยู่กับเขาเออ เผื่อลืมไปว่าตัวเองมีแก๊งเหมือนกันแก๊งมีเรื่องด้วยช่วงนี้ ก็ลืมเบื่อลืม
กูช่วยแก๊งเต็มที่อยู่ละ
ไม่ได้ว่าอะไรก็ช่วยแก๊งเต็มที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เมื่อวานกูแค่โดนคาบ้าน ดักแชทไปเงียบกิ๊บ
กูก็โดนมันมันตาม <laughs> มันตาม
อ้วนมาบ่อยทีมึงโดนอุ้มที่แลนฟ้า มึงโดนอุ้มหลังจากกูโดนอุ้มไปสองชั่วโมง กูไม่เห็นหน้ามึงสักสักครั้ง
ก็กูตามล่ามันอยู่อ่ะ
มึงไม่ได้ตามล่ามึงอยู่อ่ะ เนี่ย
กูตามล่ามันกูเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ
ไม่ต้อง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 เหตุการณ์
กูอะตามล่ามัน แล้วกูอะ
เขาอะไปล่ามึงโทริโมสีเหลืองอ่ะ
ไม่ฟังฟังฟังกูก่อนดิ คือกูตามล่าล่ามันอ่ะมันมีคันหนึ่งใช่ไหมกูก็ขับตามล่ามันไป สักพักมันพาไปหาเพื่อนกูเลยโดนลุมมาดิ
อ๋อภาพที่อ้วนเห็นอ้วนบอกว่ามึงอ่ะโดนอุ้มออกมาคนเดียวโทริโมสีเหลืองอุ้มมาคนเดียว
ก็ใช่ไง
ไหนไหนลุม
ก็มันลุมมันลุม
อ๋อมันลุมไม่ใช่แบบว่าเหม่อยืนจ้องหน้ากันอยู่แล้วก็ค่อยโดนแทงอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ถูกไหม
ลองถามดิใช่ไหมโดนลุมใช่ไหม
ตาย
นะคะโดนสามหนึ่งเลย
อ๋อช่วยกันโกหกซะด้วย
จะไปไหนต่อ
เอ้าแต่แต่เขาเจอแบบคนเดียวเขาก็เขาก็ฆ่าได้นะ
เฮ้ย
เอ้ยกูเหลือ
ไงจอน
เขาเจอหนึ่งหนึ่งอ่ะ เขาก็ล่าอยู่นะ
กดเกียร์ยัง ผมจะไปตกปลาต่อ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร ที่มืดมันสบายใจอ่ะ
ก็บอกแล้ว
เก็บรถก่อน
พอแก๊งอยู่แล้ว
ไอ้ขายยาไหม
ไม่ได้ว่าอะไร
ว่า
เอามันด้วย
มืด
คอแก๊งก็
น้องมัน
มาเลย
พอไป
จนๆอยู่
หกศูนย์แปด
คอแก๊งหนึ่งเปอร์เซ็นต์คอ
เอาโทรศัพท์มา
เอ้ยเองสลบอยู่ไม่ใช่เหรอเองรู้ได้ไงวะ
หญิงเก้าเก้า รู้อยู่
ให้มันนอนนอนในถุงนอน
ใช่
รู้อะไรวะ
อันนี้ใช้คอสเพย์เข้าใจเปล่าใช้ emote อะอี emote นอน
ไม่เป็นไรเพื่อนเออนายไปทำงานของนายเถอะเราแค่แวะมาเฉย
ขายยาได้ปะพี่หมึก
เฮ้ย
ไปไปได้ไปได้ไปนะ
อ่าก่อนกันนี่ก่อนกันนะก่อนก่อนก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกอดโคของนายไปเถอะวะ
เฮ้ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนกันดีก่อนดีก่อนดี
ไม่ไม่ต้องกอดเราหรอกนายไปกอดกับโคของนายเถอะวะ
เหี้ยเลย
แล้วมึงจะไปยืนขวางประตูทำเหี้ยอะไรนะ
สวัสดีครับพี่โคมืด
เฮ้ยแปลกมากน้องตี
เอ่อ
พี่พี่บีเคเอาเอามาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อนุญาต อนุญาตให้ให้ให้อยู่แลนเขียวไปเลยนะไม่ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้
เฉิน
อ่าเดี๋ยวไปบ้านนะ
ไม่ไม่ต้อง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 กลับไป
โอเค เอาเอาไปส่งโรงพยาบาล
เฉินเฉิน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้โห
ไอ้มันกดเคสเลยตรงเนี้ยไอ้ม่วง
ว่าแต่คุณสกอตไปไหนครับเนี่ย
ข้าวแม่งก็เพิ่งกินไปเลี้ยงข้าวด้วย
พี่เคเอาเอาเอาไปส่งโรงพยาบาลพี่พีเค
ได้ได้
อ้าวจะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
พาไป
เอาจะเป็นอะไรกันจะรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอ
ยังไงยังไงคู่เนี้ยอะไรสิ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแปลกมากไอ้ตี
ไม่ได้ถ่ายอะไรพี่ผมไม่ได้ถ่ายอะไรผมไม่ได้ถ่ายอะไรพี่ผมไม่ได้ถ่ายอะไร
ถ่ายถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ผมผมผมไม่ได้ถ่ายอะไรพี่ไม่ถ่ายจานพี่จานจาน
มี
โดนแล้วไม่พักเลยอ่ะ
พี่ป๋อง รถไม่ว่างโทษที
ไปดูแคป
ครับ
พอแกงไม่ได้ พอแกงไม่ได้พอไอติโอ้โหเกินไปเปล่า ไปดูแคปกัน
ป่ะป่ะป่ะ เราเละเลยอ่ะ
ดูดิ เจอพ่อดี
น่าจะครูดาวปะ
น่าจะครูดาว เฮ้ย
เฮ้ยกดได้อ่ะรับ
หนึ่งสองสาม